สวัสดีครับ ผมbenMANber วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น pokemon Master EX กันนะครับ เราจะมาบุก champion stadium ครั้งที่ 8 กันนะครับ เพราะว่าครั้งที่ 7 เราได้แชมป์นะครับ ครั้งนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมครับ จะจัดทีมเพื่อให้ผ่าน champion stadium รอบที่ 8 ให้ได้นะครับ เรามาลุยกันเลยครับผม สี่จตุรเทพ ป้ามหาภัย ครับ รอบแรกสู้กับป้ามหาภัยนะครับ ไปลุยกันเลย
では始めようかね。行くよ。
ครับ รับกันเลยมาถึง
終わりだ。
任せな。
終わりだ。
ครับ
お願いします。今だ。
999
行け。
โอ้ย
いいぞ。
อ่า
いいぞ。
行け。
ต้องใช้แล้วโพชั่น รุ่นเดียวเอง ไม่น่ารอดครับ ดูจาก ตรงแล้วไม่น่ารอดครับ
行くよ。任せな。
いいぞ。
โอ้ย
今だ。
อ่า
任せな。
今だよ。
いいぞ。
อืม
行け。
いいぞ。
行け。
อื้อหือ ตายแล้วครับ
今だ。
気合い入れな。
เออ
いいぞ。
โอ้ย
気合い入れな。
ไม่รอดครับตาย
今だ。
อ่า
負けだよ。
今だ。
อืม
お願いします。
อ่า
今だ。
อืม เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากอาจจะมีหวังแต่ก็คงไม่มีหวังนะครับตายแล้วแน่นอนครับผมวันนี้ เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
負けた。
อีกรอบหนึ่ง
本気だったのに。
โอ้ย
いいぞ。
ปีศาจอีกแล้วไม่รอดแล้วครับเพราะว่าปีศาจนี้รอบนี้ไม่รอดเฮ้ยดวงมาดวงมาขอรอบนี้ขอให้มันตายรอบนี้ขอให้มันตาย อีโอ้ไม่ตายสวย
いいぞ。
เฮ้ย โอ้ย
お願いします。
เฮ้ยโอ้โหอย่างดวงครับผมอย่างฟุกครับ ทีมนี้จริงๆไม่น่ารอดนะครับ โอ้โหผ่านครับผม จะเอาลองไปใช้ก็ได้นะครับแต่ว่า ไม่น่าผ่านครับผมอันนี้คือฟุกล้วนๆครับ อาศัยดวงครับผมโอเคครับ
สี่จตุรเทพแลนซ์ เจ้าชายแวมไพร์ดูดเลือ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 ด
มาครับรอบที่2เราจะใช้ทีมนี้สู้กับเจ้าชายแวมไพร์นะครับ มา
いざ参る。今だ。
รับก่อนเลย
受けてみろ。頼んだよ。
โอ้ย มาครับ
行け。
อืม
任せて。
มาครับ โอ้ยโดนเต็ม มาครับ
任せてくれ。
โอ้เพิ่ม defense ด้วย
この敗北から何を学ぼうかな。
โอ้ย มาครับ 900
見せ任せておけ。見せてやる。
ครับ โอ้โห 4,000สุดยอด
見せてやる。
ครับ
任せておけ。任せておけ。頼んだよ。
มา โอเค
そこだ。
มา
頼んだよ。
โอ้ย เอาครับ
頼んだよ。
ต่อเนื่อง
頼んだよ。
มา ทิ้งมุก ตาย ไม่ตายเยี่ยมครับ จะรอดไหม
任せておけ。
มาครับ
行け、そこだ。
โอ้ยเสี่ยงกันเลยเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง โอเค มา เสี่ยงขอเสี่ยง
頼んだよ。
ขอเสี่ยงกับ นี่แหละครับ ขอเสี่ยงครับขอเสี่ยง เอ้ยไม่ตาย
頼んだよ。
จะทันไหมจะทันไหม รอบนี้ครับโอ้โหผ่านนะผมเรียบร้อยครับผม
アドバイスしてもらえるかしら。
โอเคครับ ประมาณนี้ครับผมทีมนี้นะครับ
俺たちの勝利だ。
4จตุรเทพบรูโน่ นักสู้พันสตรีทไฟเตอร์วะจอ
มาครับ รอบนี้เราจะใช้ ทีมนี้สู้นะครับ ไปเลยสู้กับบรูโน่ไปเลย
よし、行くぞ。
มา
行くぞ。
ครับก่อนแล้วครับ มา
受けてみるがいい。
จะรอดไหมนี่มา เลยครับ เย่ โอ้ปล่อยไฟ มาครับ ตาย โอ้ยเกือบตาย มาครับ โอ้ แป๊บเดียวครับจะตายครับ โอ้ย เอ้ย ครับ โอ้ยท่านี้แรง ยังไงครับ กดรัวๆรัวๆรัวๆ เอารัวๆอีกรัวๆอีก โอ้ย นี่ครับ ตายแล้วครับ ต่อไปก็ โชคชะตาแล้วครับ โอ้ย แรงมากครับแรงจริงๆ เอาไปอีกเอาไปอีก มึนโอ้ตายครับอันนี้ เรียบร้อยครับจะรอดไหมเนี่ย ตีแรงทั้งตัว ซ้ายตัวขวานะครับ โอ้ยอย่างแรง สิงมูฟด่วน นั่นแหละ ตัวเดียวแล้ว ถ้ามันมีท่าตีหมู่เราจบเลยนะครับเราตายทันทีนะผม ดวลนะดวลแล้วใครเร็วกว่ากันครับใครเร็วกว่าได้เปรียบครับ มันจะตายแล้วครับนิดเดียว อุ้ย ถ้าทางเราจะชนะนะครับ เนี่ยท่านี้ก็พอละ จะตายหรือเปล่าท่านี้เรียบร้อยครับผมโอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ทีมพีจอดของบลูนั่นเองนะครับ
4จตุรเทพอาจารย์สาวสวยสอนวิชาว่ายน้ำ
ต่อไปรอบที่ 4 ครับ เรามาสู้กับ อาจารย์สอนว่ายน้ำนะครับผมอาจารย์สาวสวย ด้วยทีมนี้นะครับ ไปลุยกันเลย นะครับ
覚悟はいいかしら。
สู้ชนะไหมเนี่ย ไปดูกันครับ บัฟกันเลยบัฟกันเลย ตีตัวไหนกันดีว่าตีตัวนี้ก่อน โอ้ย
見せてやろう。
ครับ
これでどうだ。
ตีก่อนเลย
行くわよ。
これを選ぶ。
ตีเย็บตีเย็บ มาครับ
見せてあげて。
เน้น buff ครับทีมนี้เน้น buff โอ้ย
俺を選ぶ。
คาแม็กจะตายแล้วแป๊บเดียว มาครับ
頑張って。
มาครับโอ้ยไม่ได้ครับต้องฮิวแล้ว มา
レッツゴー
สู้เขา เจอมิวท่าทันเดอร์ครับ มาท่าทันเดอร์เรามาแล้วครับ
行きなさい。
เล่งเกตเยี่ยมครับ
ファイトじゃ。
มา จะไหวไหมจะไหวไหม ช้าแล้วครับ
覚悟はいいかしら。任せなさい。
ファイトじゃ。
โอ้ตีพลาดตลอดเลยครับมิว ท่าทางจะไม่ผ่านครับรอบนี้ เราต้องรอดูกันต่อไปครับนั่นครับ มาครับมันใช้ท่านี้ละ ไม่น่ารอดครับ โอ้ยจุกหนักจุกหนัก ฮิวก่อนเลย เนี่ยครับถ้าตีพลาดตลอดเลย จะไหวไหมเนี่ยมิว
ここじゃ。
โอ้โห มาครับ ไม่ยอมครับอย่างน้อยมัน
ここじゃ。
โดนโดนโดน บัฟครับนี้บัฟ
見誤っちゃった。見せてあげて。
ยังไงยังไง กด ทิ้งมูฟปิกาจู มาครับ ท่าติดแล้วครับโอ้ติดยากมากครับท่าทันเดอร์ มาครับ โอ้ยมาฮิวฮิวฮิวปิกาจูเดี๋ยวใช้ทิ้งมุกเสร็จฮิวนะครับ จะรอดไหมจะรอดไหมมาดูกัน โอ้โห แรงอยู่6,000อย่างแรงครับอย่างแรงแรงจริงๆ นั่นแหละ 4,000 ขอบคุณมากครับ เอาครับเราเริ่มมีโอกาสแล้วครับ ถ้าคาเมกยังไม่ตายนะครับผม 1,800 ฮิวเลยปิกาจู ปล่อยให้มิวจัดการเองนั่นแหละโอ้โหอย่างแรงมิวสุดยอดครับ น่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านโอ้โหนึกว่าจะไม่ผ่านนะครับ มิวตีพลาดมาแบบ ถี่ตีพลาด5รอบติดนะครับ นับครั้งได้เลยครับผม อุ้ยมาครับ มา โหเรียบร้อยครับอย่างนี้สบายแล้วครับ สบายครับอย่างนี้สบายแล้ว มา โอ้โห มาครับ โอ้ยตีพลาดตีพลาดหมดเลยยังไงเนี่ยยังไงยังไง มิว นั่นแหละครับ 4,800 โอ้โหสุดยอดอย่างแรงครับ
お姉さんメロメロ。
มิวนี่ตัว damage ครับแต่ว่าตีพลาดแบบ เกือบจะ10 ครั้งนะครับผม โอเคครับผม
ชิเงรุบลู champion แห่งเขตคันโต
ต่อไปสุดท้ายครับสู้กับ champion บลูเราจะใช้ทีมนี้สู้นะครับ จัดไปครับ เพลงระทึกครับเพลงระทึก จะรอดกันไหมจะรอดกันไหม มายังไงยังไงมาถึง บัฟก่อนเลยครับ เอาให้ติดพิษเอาให้ติดพิษ นั่นแหละครับติดพิษ ขอบัฟก่อนเลยขอบัฟก่อนเลย โอ้ย ใช้ skill heal ครับ เตรียมใช้
手加減はなし。
โอเคครับ ทิ้งมูฟเลย มาครับ พิษแรงเหมือนกันนะเนี่ย ลีดสุดยอด มายังไง โอเค บัฟอีกครับไม่พอมันยังไม่พอมันยังไม่พอ เอาละครับ เจอท่านี้หน่อยเป็นไง โอ้ยยัง ไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ มาตีหมูเน้นตีหมูมา นั่นแหละครับ 2,400 สุดยอด ตีอีกต่อเนื่อง มา ต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ ทีม combo combo ครับ
行きなさい。
เอาอีก โอ้ยมันใช้ท่าสิงมูครับ จะรอดไหมนี่ลดเยอะไหม จะตายแล้วครับ หมาน้อยเราจะตายแล้ว มาครับเราก็ใช้สิงมูบ้าง ลุยเลยเลส มาครับ ก่อนตายขอท่านี้หน่อย ลุยเลยเลส จัดไฟ โอเคครับ ปิดฉากด้วย Stone Age จะปิดฉากหรือเปล่ามาดูกันครับ อยู่ด้วย เรียบร้อยครับผม 3,000 จบครับผม ได้เป็นแชมป์ ของ champion stadium ครั้งที่ 8 แล้วนะครับผม ไป เชยชมกันเลยครับผม นี่ครับ เรียบร้อย ลีด และ เรดครับผม เตะซะหน่อยHall of Fame ครั้งที่ 8 นะครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับ ครบหมดแล้วครับผม ทั้ง 5 คนนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ champion stadium ครั้งที่ 8 นะครับผม โอเคครับ ก็ลองเอาทีมผมไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผม สลับสับเปลี่ยนได้ครับผม สำหรับวันนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นะครับผม
ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อีอี